มึง พักนี้กูแบบ อยากโดนตัวเขาอะ มึงคิดภาพตามกูนะเว้ย คือเขาอะตาเป็นสีน้ำตาล เวลาเขายิ้มจะเห็นเขี้ยวด้วยนะเว้ย กูชอบที่เขาไหล่กว้าง แต่ก็หลังค่อมนิดๆ แต่รวมๆอะมึง โคตรเท่อะ มึงดูดิ เชี่ย
มากหนีไปอายุมาสิบเอ็ดรอดอ
ในโลกของฝาแฝดอะเราแบ่งปันกันทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องของกิน
ครั้งหน้ามึงเอาไข่แดงให้กูเลยนะ
จนถึงจูบแรกของเรา
มึงว่าจูบมันจะรู้สึกยังไงวะ
แบบนี้ไง แบบเนี้ยกูจุ๊บกับหมาที่บ้านก็ได้ปะเพราะเราสองคนอะสนิทกันที่สุดในโลกแล้ว
ผู้ใดอยู่ผู้ใดมีนี่เบิ่งบ่ออกเลย
ดูดีๆนะยูอะไม่มีไฝ
กูหน้าใสกูสวยกว่า
แต่มีอะมีไฝที่แก้ม กูมีไฝเสน่ห์กูสวยกว่า
กูสวยกว่า
แล้วนี่มีพลังจิตซิกเซนไอสื่อถึงกันปะ
มีแต่พูดพร้อมกันอะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
เขาบอกไว้ว่าถ้าเราจ้องตาใครเกินแปดวิอะคนนั้นจะตกหลุมรักเรา หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ยแปดวิมันนานเกินไปอะ
อยู่กับมีนี่ไม่เหมือนกันเลยนะ
รู้ได้ไงสนิทกันแล้วเหรอ
แปลกปะเพิ่งรู้จักกันแต่แบบ เหมือนรู้จักกับมีมานานแล้วอะ
มีกูเป็นแฟนกับหมากได้ปะแล้วถ้ากูไม่ให้อ่ะ คิดไม่ออกเลยอะ ว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไงอะ คือเราอยู่กับยูมันมาทั้งชีวิตอะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่ง แกก็เข้ามา
เราไม่รู้แล้วอะว่าเรารู้สึกไงชอบใครกันแน่
ไม่แน่นะคนที่หมากชอบอะ
เป็นแฟนกันนะ
อาจจะเป็นเราก็ได้
ใครๆก็ชอบมึงมากกว่ากูอะ กูไม่ทิ้งมึงหรอก กูสัญญา